ในระบบ Sale Order เมนู SO Data Entry ที่หน้าต่าง Inquiry การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Inquiry เพื่อใช้สำหรับบันทึกรายการสำรวจความต้องการที่จะซื้อสินค้าของลูกค้าที่มีต่อบริษัทค่ะสำหรับวิธีการคีย์ข้อมูลนั้นมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Inquiry นั้นนะคะ สามารถบันทึกข้อมูลด้วยกัน 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 จะใช้วิธีการ Copy เอกสารเดิมที่เคยบันทึกไปแล้วนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 จะเป็นวิธีการ Key in เข้าไปเองโดยตรงที่หน้าต่าง Inquiry ค่ะ โดย กรณีนี้นะคะจะยกตัวอย่าง ใช้วิธีการ Key in เข้าไปเองค่ะ โดยเริ่มต้นจากรหัสลูกค้านะคะ สามารถคลิกเลือกรหัสลูกค้าได้เลย โดยคลิกลูกศรลงมาค่ะจากนั้นก็ทำการเลือกรหัสลูกค้า หลังจากนั้นนะคะที่ช่องเลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปคน running ได้เลยค่ะ วันที่เอกสารก็จะแสดงให้เป็นวันที่ปัจจุบันตามปฏิทินค่ะ หากต้องการคีย์ล่วงหน้าหรือย้อนหลัง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงวันที่ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะผู้ติดต่อสามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ ว่าเป็นผู้ติดต่อท่านไหน โดยคลิกลูกศรลงมา แล้วทำการเลือกค่ะ หรือหากไม่ทราบนะคะ ไม่ต้องทำการระบุค่ะจากนั้นรหัสพนักงานขาย โปรแกรมจะแสดงขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นนะคะในส่วนของรหัสสินค้าก็สามารถเลือกรหัสสินค้าขึ้นมาได้โดยคลิกลูกศรลงมานะคะ หรือจะใช้วิธีการคลิกที่ปุ่ม F4 ก็ได้ค่ะ เมื่อทำการคลิกเลือกแล้วนะคะ จากนั้นใส่จำนวนค่ะจำนวนที่มีความต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อทำการระบุรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของแท็บ More แท็บ More ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสกลุ่มภาษี ซึ่งในส่วนนี้โปรแกรมจะแสดงขึ้นมาให้อัตโนมัติ ตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ในระบบ Enterprise Manager ค่ะ แต่จะยังไม่มีผลกับรายงานภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากนั้นรหัสแผนก รหัสเขตการขาย สามารถระบุได้เพื่อทำการเรียกดูรายงานแยกตามแผนก แยกตามเขตการขายค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของประเภทสินค้า มีให้เลือกทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันคือสินค้าและบริการค่ะ หากต้องการระบุก็ทำการเลือกได้เลยนะคะ จากนั้นในส่วนของรหัสสถานที่ส่งของโปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติ ตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้กับการกำหนดรหัสลูกค้าแล้วนะคะ ตั้งแต่ค่าเริ่มต้น ในส่วนของ Inquiry Term นะคะ สามารถระบุรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ Rate กรณีที่ใช้ระบบ Multi Currency นะคะ หากมีการระบุ Rate หรือ Multi Currency สามารถระบุได้โดยคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่อง Multi Currency จากนั้นทำการระบุวันที่อัตราแลกเปลี่ยนค่ะ โดยทำการพิมพ์วันที่ลงไปเอง หรือจะใช้วิธีการคลิกที่รูปปฏิทินแล้วทำการระบุนะคะ เลือกรหัสสกุลเงินค่ะ สามารถคลิกลูกศรลงมาเลือกได้ จากนั้นก็ทำการเลือกรหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยน จะทำการระบุณวันที่ทำการ Key Inquiry ลงไปเลยก็ได้ หรือหากไม่ทราบสามารถใส่เป็น 1 เอาไว้ก่อนนะคะ และทำการเปลี่ยนแปลงณวันที่มีการอ้างอิงข้อมูลต่อไปค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะ เป็นลูกค้าในประเทศ จะยกตัวอย่างไม่ทำการระบุ Multi Currency ค่ะ จากนั้นมาดูในแท็บ Description นะคะ แท็บ Description นี้จะเป็นแท็บที่แสดงหมายเหตุนะคะ สามารถพิมพ์หมายเหตุเพิ่มเติมลงไปได้เลย เพื่อทำการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ เมื่อทำการระบุข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยตามปกติค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Inquiry ค่ะ